ไม่ใช่เวลาเผชิญหน้ากัน ไม่ใช่เวลาจะมาโทษใคร ไม่ใช่ฝั่งนี้ ไม่ใช่ฝั่งนั้น แต่คือเวลาต้องเดินหน้าไป
ทำอะไรไม่ได้ ไปตามทางของมัน ไม่ใช่แค่เธอ ไม่ใช่แค่ฉัน แต่ว่ามันเป็นไม่เว้นหน้าใคร
ซ่อนหัวใจ ให้กัน ก่อนไปซ้ำๆอย่างอื่น ให้หัวใจ ลุกขึ้นยืน ก่อนไหม
ยิ้มให้กับสองมือ ว่าวันนี้เรามีงานใหม่ ท้าทายใจ ให้ต่อสู้อีกครั้ง
ชีวิตยังไม่สิ้น ก็ดิ้นไป ยิ้มให้กันเถอะที่เคราะห์ร้ายถึงคราวที่เราต้องทำใจ ว่ามันต้องเป็นไป
ชีวิตยังคงอยู่ให้สู้ต่อน้ำพระทัยของพ่อเป็นแรงใจทรัพย์สินเงินทองมันนอกกาย ไม่ตายก็แค่หาใหม่ ให้ได้ไปอย่างเดิม
ช่วยกันทำอะไรก็เบา บ้านเธอกับฉัน บ้านทุกๆหลัง ก็แค่ส่วนหนึ่งในบ้านของพ่อเราส่งหัวใจ ให้กัน ก่อนไปซ้ำๆอย่างอื่นให้หัวใจ ลุกขึ้นยืนก่อนไหม ยิ้มให้กับสองมือ ว่าวันนี้เรามีงานใหม่ ท้าทายใจ ให้ต่อสู้อีกครั้ง ชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นไป ยิ้มให้มันเถอะที่เคราะห์ร้ายถึงคราวที่เรา ต้องทำใจ มันต้องเป็นไป ชีวิตยังคงอยู่ให้สู้ต่อ น้ำพระทัยของพ่อเป็นแรงใจ เงินทองมันนอก ตายก็แค่หาใหม่ ให้ได้มาอย่างเดิม
ชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นไป ยิ้มให้มันเถอะที่เคราะห์ร้ายถึงคราวที่เราต้องทำใจ ว่ามันต้องเป็นไป ชีวิตยังคงอยู่ให้สู้ต่อน้ำพระทัยของพ่อ เป็นแรงใจ ทรัพย์สินเงินทองมันนอกกาย ไม่ตายก็แค่หาใหม่ ให้ได้มาอย่างเดิม
นักแสดงด้วยนะครับโอ้โหศิลปินวันนี้มากันเยอะแยะมากมายปรบมือดังๆให้กันอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหศิลปินนักร้องวันนี้มานะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ตีนาพี่ใหม่ไอซ์รันยูหนูนาหนึ่งธิดาพี่ตุ้ยธีรพัฒน์นัทศักดาธรนัททิว AF พี่ตู่ภพธรดิวเดอะสตาร์ BKPN และสองสาวโฟร์มดนะครับโอ้โหวันนี้เนี่ยมากันไม่ครบนะครับพี่ฝน
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยไปกัน40ชีวิตเลยนะฮะ
ถูกต้องก็ในบรรยากาศในห้องอัดเนี่ยหลายๆคนก็คงจะได้เห็นกันละผ่านรายการ Nine Entertain ทุกคนนะคะก็เป็นการรวมใจรวมพลังกันนะคะของศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดแต่ว่าเรามีใจเดียวกันนั่นเองนะคะนั่นคือบ้านเราบ้านพ่อค่ะอ่ะ
ครับผม วันนี้แต่ต้องบอกเลยนะครับเพลงนี้เนี่ยครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้ฝีมือของพี่ชายคนนี้นะครับขอเชิญพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคขึ้นบนเวทีด้วยคร
ค่ะ ขอัเรียนเชิญพี่ดีค่ะ
บ สวัสดีครับ โอ้โห
วันนี้เนี่ยเป็นการรวมพลังกันอย่างอบอุ่นทีเดียวเนาะค่ะ ขอไปใกล้ๆพี่ดีนิดนึงสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะค่ะ
ครับ ให้พี่ดีแทรกตัวอยู่ตรงกลางเลย
ค่ะ ถูกต้องแล้วดิฉันมาทำไมล่ะกลับไปอยู่ที่เดิมนะ
ครับผม กลับไปอยู่ที่ไหม
<laughs> แค่มาต้อนรับพี่ดีเฉยๆอย่างเงี้ย
ครับผม ต้องถามพี่ดีก่อนเลยครับผมเป็นยังไงครับกับบทเพลงนี้ มีศิลปินมาร่วมกันเป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ได้ว่าไหมครับ
ก็แสดงให้เห็นถึงความ กลมเกลียวสามัคคีของ
ครับผม
ค่ะ
เพื่อนฝูงพี่น้องในวงการบันเทิงนะครับน่าชื่นใจมาก
ครับผมอันนี้ก็ต้องถามก่อนวันนี้ครับนอกจากเหล่าบรรดาศิลปินนักแสดงแล้วยังได้ประชาชนที่อยู่บริเวณรอบๆมาช่วยกันร้องเพลงเพื่อที่ถวายพระพรให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับพี่ดีรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ
อือหือ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาในที่ที่คนเยอะๆในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ได้ร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาด้วย
ใช่
ก็เป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราก็แบบปลาบปลื้มเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
ครับ
ฝนยืนอยู่ข้างบนนี้ร่วมร้องเพลงไปด้วยนี่โอ้โหน้ำตาแทบจะไหลอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการ รวมพลังของคนไทยทุกๆคนที่มาร่วมกันในวันนี้
จ้ะ
นะคะค่ะ
ครับผม
พี่ดี้ค่ะถามนิดนึงเพลงบ้านเราบ้านพ่อเนี่ยนะคะตอนนี้ก็คนไทยทุกๆคนเนี่ยทั่วทั้งประเทศก็คงจะได้ยินกันหมดละก็เป็นการปลุกพลังให้กับคนไทยทุกๆคนพี่ดี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่เพลงนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญในการเรียกขวัญให้กับคนไทยทุกๆคนหลังจากที่เราเนี่ยผ่านวิกฤตหนักกันมาค่ะ
จ้ะ จ้ะ รู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์มากขึ้น
อืม โอ้ย
ไม่รู้จะทำยังไงบางทีเราก็ เห็นแล้วเราอยากทำอะไรบางอย่างแล้ว
ค่ะ
บางอย่างเราก็ไม่ถนัดที่จะไปช่วยเหลือแต่พอมีตรงนี้ที่ให้ทำและถนัดเพื่อที่จะปลุกปลอบขวัญกำลังใจของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ประสบภัยทั้งประสบภัยทั้งกายและใจเพราะบางคนยังอาจจะบ้านอาจจะไม่ได้น้ำท่วมแต่ว่าเครียดอย่างพี่นี่เครียดมากเพราะว่ารอว่าเมื่อไหร่มันจะท่วมแล้วมันก็ยังไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ใจ ใช่ ใช่ ฝนก็เครียดเหมือนกัน ใช่ค่ะค่ะ
ก็ปลุกปลอบให้กำลังใจให้แข็งแรงซะก่อนแล้วก็จะได้มีกำลังกายที่แข็งแรงนำไปซ่อมแซมบ้านและประเทศชาติของในหลวงของพ่อหลวงของเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโหแต่ถ้าพูดถึงผู้ประสบภัยเนี่ยผมทราบมาว่าพี่ใหม่ของเราเนี่ยอพยพไปอยู่ที่พัทยาเลยเหรอครับ แล้วแต่ว่าวันที่บันทึกเสียงก็ตีรถกลับมากรุงเทพเลย
อ๋อใช่ค่ะคือไปเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะเพราะดูแล้วล่อแหลมเหมือนกันเพราะว่าตรงจุดที่มาอยู่ตรงแถวคลองสามวาค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็โชคดีค่ะก็คือน้ำไม่ได้ท่วมมันก็คือท่วมในตัวหมู่บ้านแต่ไม่ได้เข้าบ้านเพราะตอนแรกบ้านเราชั้นเดียวก็เตรียมตัวจบแล้วเหมือนกันนะ
ครับ ครับผม อ๋อครับผมแต่ว่าตอนนี้คือเข้าย้ายกลับมาอยู่หรือยังครับหรือว่า
ก็ยังค้างคากันอยู่ค่ะค่าเช่าก็เลยเดี๋ยวรอให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ
อ๋อรอให้
ไปลื้
ตรงไหมฮะตรงมาก
ปลอดภัย ตรงครับ
อบิ๊กแบ็กกับเขาด้วยป่ะ
คะ
ไปลื้อบิ๊กแบ็กกับเขาด้วยป่ะ
อ๋อไม่ก็ไปช่วยถุงยังชีพอะไรพวกอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ไปที่ปทุม
อ๋อ
อืมครับผม
ค่ะ ผู้ประสบภัยอีกท่านหนึ่งก็โดนหนักเหมือนกันน้องหนูนาค่ะนี่ทั้งบ้านหลังเก่าบ้านหลังใหม่นี่ก็ท่วมทั้งสองหลังเลยนะ
ใช่
อ๋อหนักเหมือนกันนะที่บ้านเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างสถานการณ์น้ำที่บ้าน
ตอนนี้ลดลงแล้วค่ะ ในตัวบ้านเหลือแค่ประมาณ10
ค่ะ
เซนนะคะ แค่ข้อเท้า
อ๋อแต่
ข้างหน้าประมาณเท่าเอวขาอ่อนประมาณนั้น
โอ้ เอวขาอ่อนก็แสดงว่ายังกลับบ้านไม่ได้ใช่ไหม
ยังกลับบ้านไม่ได้ค่ะ แต่ว่าบ้านอีกหลังหนึ่งตอนนี้เข้าได้แล้วค่ะ
ค่ะไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมมาอีกหนึ่ง
ค่ะ มาถึงพี่สาวของเรากันบ้างพี่ตินา
ถูกต้องครับพี่ตีนาครับ
พี่นาค่ะวันนี้ค่ะอยากจะให้พี่นาเนี่ยให้กำลังใจทุกๆคนละกันหลังจากที่เราเพิ่งผ่านวิกฤตน้ำท่วมหนักกันมาค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะคงจะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราชื่นใจมากๆ ที่เห็นคนไทยทุกๆคนนะรักสามัคคีแล้วเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ
ยังมีอีกหลาย หลายจุดหลายๆคนนะคะที่ยังท่วมอยู่ที่บ้านยังท่วมอยู่นะคะก็อยากจะ
ครับ
ค่ะ
บอกว่า พวกเราทุกๆคนคนไทยทุกๆคนส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายนี้ไปโดยเร็วที่สุดด้วยดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนั่นเอง
ในตอนนี้นะครับก็บางพื้นที่ก็น้ำลดแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาของการฟื้นฟูนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้พี่ตู่กับพี่ตุ้ยดีกว่าครับเป็นตัวแทนให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมดีกว่าครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะเชิญ พี่ตู่กันก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ก็จริงๆช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่แย่สำหรับเมืองไทยเรานะครับ แล้วก็
ค่ะ
เหมือนในเพลงพี่ดี้นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือซ่อมแซมหัวใจกันเอง ก่อนที่เราจะกลับไปเผชิญหน้ากับบ้านที่เราทิ้งเอาไว้แล้วกลับเข้าไปแล้วเราต้องซ่อมแซมอะไรเยอะแยะเนี่ยเราอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้คนในครอบครัวตัวเอง คนในชุมชนตัวเองก่อนนะครับแล้วก็
อือฮึ
ยังไงคนไทยเราไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับอะไร ผมเชื่อว่าเราต้องผ่านมันไปได้แน่นอนครับสู้ๆครับ
ค่ะสู้ๆนะคะ
ครับ
ครับก็ผมคิดว่าวิกฤตการณ์ที่ผ่านมานะครับมันได้
พี่ตุ้ยครับ
พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าน้ำใจของคนไทยนะเป็น ไม่เหือดแห้งไปไหนแล้วยังสามารถที่จะผมใช้คำว่าหลอมรวมนะครับเป็นหนึ่งเดียวได้เสมอนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
เชื่อว่าตรงนี้แหละทำให้ ความแข็งแรงของจิตใจและกำลังใจนะครับผมเชื่อว่าคนไทยจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนละกันนะครับที่ประสบอุทกภัยครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณว่า
ขอบอกนะว่า ขอบพระคุณมากๆเลย
ขอบคุณพวกคุณมากๆเลยเดี๋ยวตอนนี้นะให้เหล่าบรรดาศิลปินลงไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โห
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะเรียกได้ว่าอย่างที่บอกไปค่ะทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะให้กำลังใจกันอยู่แล้วนะคะ
เชิญพี่ดีด้วยครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ครับ
คนไทยไม่มีวันทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน